โอเคเดี๋ยวกูจะไปใหม่แล้วกัน
ฮัลโหลฮัลโหล เอ้ย
แป๊บแป๊บหนึ่ง
มาครับเรา วันวันนี้เราเล่นเอา Free Fire นะครับแล้วเราเจอเด็กที่ไหนไม่รู้ครับเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยครับผมเล่นแล้วผม add ไว้อะ เชี่ยมันเลือนนะครับ เดี๋ยวผมเชิญมาเข้ามาก่อน โอ้แม่งดีลาครับ
เชิญมาหาพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยมึงชนะกูตาเดียวไม่ได้ตึง
เออไอ้ควายเนี่ยจัดแต่เจอกู
มึงมึงมึงมามึงสร้างห้องปะล่ะหนึ่งหนึ่งกูไหมมึงสร้างห้องไหม
มาดิเฮีย มึงมาดิทำมึงเลื้อนเหรอ
ไอ้เหี้ย
มึงมึงเลื้อนไหมเหรอ
มึงสร้างห้องไหม
ได้เดี๋ยวสร้างล้อไปหนึ่งไอ้ควาย
เหลือเหลือเหลือเหี้ยมึงอ่ะเหลือมึงสร้างห้องไหมฮะ
มาไอ้เฮียมามึงมึงมึงหุบปากแล้วเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงไอ้ควาย
เดี๋ยวมึงสร้างรอ มึงรออะไรมึงอ่ะ
ไอปีนี้ปีนี้นั่นไม่ใช่สร้างห้องไอปีนี้ปีนั่นนั่นไม่ใช่สร้างห้องนั่นไม่ใช่สร้างห้อง
เฮ้ย มันมันสร้างได้ไอ้ควายเฮียมันมันสร้างได้
นั่นไม่ใช่สร้างห้อง ไม่ใช่สร้างห้อง ควายเอ้ย
ไอ้เฮียก็คนไม่มีบัตรสร้างห้องไอ้เฮีย เล่นนี่ไปก่อนเถอะ
เอาโหมดโล่งๆก็ได้
ไอ้สัตว์ เจอกูไอ้เชี่ยเด็กขี้เลื้อน
เชิญมาดิไก่
เดี๋ยว ไอ้นี่นี่ถึงนี่ถึงขั้นนี่ถึงขั้นชวนชวนเขาดีเลยนะเนี่ย
เอาเออก็ใช่ไงเฮียเอาไอ้ควาย
เอามึงอะไรของมึงเนี่ยเอา
เอา มึนนี่เอา
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเอา
อ๋อ
มึน
อ๋ออ๋อ
มึนมึนมึน
อ๋อ อ๋อ
เอา
มึนเอาเอา
มึงมึงนะมึงมึงเอามึงมึงเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมึงไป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 
อ่าอ่าไป
เออ เลื้อนเฮีย
ไอ้ควายยันหลอน
มึงมึงมึงกวนตีนกู
ไอ้ยันหลอนแล้วแบบ
เออ
นะมึงเจอกู
ได้เจอกูเหมือนกัน
กูไอ้เหี้ยมึงอะไก่ไอ้เหี้ยอ่อน ผู้เล่นใหม่เผื่อ
มา มามึงมาโอ้ตังค์ไม่ให้ตังค์เลยเฮีย ควายเก่งอย่างเราอะ
ให้ละไอ้ควาย
มึงก็ มึงก็มึงก็ลาวเหมือนกันอะไรไอ้เหี้ย
ห้องไฮไลท์นะน้อง
ไฮไลท์ได้ได้มึงเจอกูไอ้เหี้ยกระจอกไก่อะ มึงมาเลยไฮไลท์นะไฮไลท์นะไม่ไม่เลือนนะ
ได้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 ไอ้ไอ้กระจอก
มาดิ มึงเก่งมึงก็มาไอ้เหี้ยกูเดี๋ยวกูอ่อนให้เดี๋ยวกูหลับตาเล่นเลยมึงไอ้ไก่
มาเหอะไอ้สัตว์ มาเหอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงได้รู้ว่าปีศาจมีจริง
มึงดูอะไรมึงตั้งไอวอลเหี้ยอะไร ตั้ง เอาเอาไอ้เหี้ยมึงอะไรมึงเนี่ยมึงแบร์ skill ดีเฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
คุยอ่ะคุยอ่ะเหี้ย มึงเป็นยามี skill เหมือนกูเมื่อไหร่ที่เลือน
ไอ้เหี้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกูยังไม่ได้ฮิวเลย ไอ้เหี้ย
นี่ควายดูเมา
ไอ้ควายโง่กาก
เอ้า ไอสัตว์เอาไม่จบแค่นี้เลยเหรอไอควายเอ้ยเกมอย่างกากอ่ะ แต่เมื่อกี้นี้คือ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 ผมชนะทุกคนคือคือเมื่อกี้มันโง่อะ
อะไรอ่ะเอ้าทำไมกูแพ้อ่ะ
เมื่อกี้นี้แม่งตายตั้งแต่ที่ผมยิงแม่งตายละคือแม่งหลอน แม่งมึน
ไอ้เหี้ยมึงมึงทำไมมึงชนะกูไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูเอาใหม่เมื่อกี้กูอุตส่าห์บอกว่ากูอ่อนให้นะเนี่ย
โอ้ก็มึงกระโปงไง บอกไอ้เหี้ยว่ามึงก็กระโปงคนนี้แหละ
อ่าได้มึงเจอกู
มา
กูซื้อปืนไม่ได้เนี่ย
แล้วน้องจะพูดไม่ออกกับน้อง
อะไรมึงเจอกูแน่
น้อง เดี๋ยวน้องทำชื่อนะพี่ราชา Free Fire
กูกูเก่งกว่ามึงอ่ะ
วิชา Free Fire ไอ ไอพวกนักคงนักแข่งอะกูตบมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
มึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงเก่งแค่ไหนก็แพ้กูอยู่ดี
ครับเจอกูไอ้เหี้ย เฮ้ยโปโปเหี้ยโป สัตว์โป
โปโปบ้านมึงอ่ะสู้กูไม่ได้ลองโปดู
โป ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์โปเอ้าไอ้เหี้ยกูกด ไอ้กูกดไปอาวุธไม่ได้กูถือว่าตลอดชีวิตนี้อ่ะกูถือว่าตลอดชีวิตเว้ย
เจอกู
ไอ้กูถือว่าตลอดชีวิตเว้ย กูถือว่าตลอดชีวิตไอ้เหี้ยเกมกระโปงไอ้สัตว์
เรียบร้อยไก่ เป็นไงโดนกูซ้ำศพไปดิ
ไอ้สัตว์ โอ้ยหมาที่ไหนร้องวะ
ลองโปเลยมึงอ่ะ
เอาหมาไปเก็บก่อน เขาเล่นหนึ่งกันอยู่เนี่ยคุณเห็นไหม มามึงไอ้เหี้ยเหลือนไอ้สัตว์ เฮ้ยมันอยู่ไหนของมันวะ เอากดผิดครับทุกคน ครับตัวครับไอ้ที่เหลือนไอ้กระจอก
กระจอก โดนกูยิงหัวไปดิ ยิงหัวไปดิ ยิงหัวไปดิ เนี่ยยิงยิงนิ่งยิงยิงไม่โดนเนี่ย
เนี่ยยิงตีนก่อน
อุ้ยเหี้ย
ยิงตีนขู่ไปก่อน
โดนกูขู่ไปดิ กูลูกซองไอ้เหี้ยเจอกู มึงมามึงเก่งมึงมา มึงเก่งมึงมา
มาไอ้สัตว์ลงมามึงหนีไปไหนเฮียเลือน เจอกู
หนีอะไร
สัตว์เดี๋ยวมึงเจอวิชาที่กูเรียนมา สัตว์มึงว่าหนึ่งหนึ่งอีเสิร์ตกูไม่ควายมึงก็ทำได้แค่นี้แหละ
มึงมามึงมา
ฉายาที่มึงได้อะก็ได้แค่นี้แหละเฮียให้เด็กกระโปรงตั้งให้อะมึงอะ
เอาได้มึงเจอกูกูเก่งนะเว้ยดูถูกกัน
เก่งเท่านี้แหละไอ้เหี้ย
โอ้กูระดับเจ้าอะมึงอะสู้กูไม่ได้กูไม่ได้โม้
รู้จักเปล่ากูอ่ะ
เนี่ยแถวบ้านกูบ้านกูอะมึงมึงรู้เปล่า
โนตึงโนวันนัมเบอร์วันอ่ะ
กูกูกูอันนี้กูไม่ได้นั่งเล่นนะเนี่ยกูใช้ เอ ไอ เล่นนะเนี่ยบ้านขับบ้านกูเนี่ยขับรถยอชต์
เหลือนเอ้ยเอ้ยอีโซดเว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 ้ย อีโซดเว้ยอีโซดเว้ย มีอ่ะ ไอจนมี skill เหมือนกูเปล่าไอจน
มึงยิงกูไม่ตายหรอกกูมีอมตะ นี่ไงกูบอกแล้วกูลูก
แล้วเรื่อง
จี เอ็ม
ไอสัตว์ เกมแม่งกระโปงไอ้เหี้ยเจอกู
สู้สู้กูไม่ได้กูลูก จี เอ็ม นะเว้ย
ไอควายเหี้ยเลือน เจอกู
กูลูกจี เอ็ม นะเว้ย
ครับเดี๋ยวเจอกูครั้งนี้กูเอาจริง
มึงมา กูลูก จี เอ็ม อ่ะสู้กูได้เปล่า
อีเสิร์ตนะอีเสิร์ตนะอีเสิร์ตนะ
ได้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 
ที่เหลือนี่อยู่ไหนวะ ฮึม
เชี่ยมึงเหลือนกูไอ้เหี้ย
ฮึมได้ด้านนี้แหละ มึงมึงด้านนี้แหละ
มึงมาเอาใหม่เลยกูต่อให้เมื่อกี้มามึงมามึงเก่งมึงมา
ได้เจอกู กูกับรุ่นจิ
มึงแน่จริง
กูรุ่น Free Fire เว้ยไอ้เหี้ย กูโนหนึ่งในชาย Free Fire แล้ว
มึงเก่งจริงมึงมามึงเก่งจริงมึงมาไม่มีไอวอลอ่ะเออกูต่อให้ก็ได้อะ โง่ว้าวว้าวโง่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 
เอาเลยเกมแม่งกระโปงไอ้เหี้ย
โง่ ไอ้อย่างกากอะกูสัตว์วิ่งเนี่ยไม่มีไอวอลไอ้เหี้ย
เกมยังกากไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วเก่งอะกูสั่ง จี เอ็ม แฮกคอมมึงแป๊บนึง
เด็กน้อยทุกคนนะครับ
ฮัลโหล จี เอ็ม แฮกคอมมันหน่อย เออเอาเลยตอนนี้เลย
เอาเด้งหลุดเกมอ้าวเฮ้ย
อ่ากูบอกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแฮกคอมกูไอ้เหี้ย
บอกแล้ว G กูสงสารเนี่ย จี เอ็ม จี เอ็ม ไม่ต้องแฮกละสงสารมัน
ไอสัตว์เรื่องนี้เดี๋ยวเจอคลิปหน้าไอ้ควาย
โอเค